นะคุมะเฮยนะคุมะเฮยนะคุมะอัตโมรุสุจนะโมทาตะอรหังวันทามินะมามิหา สาธุ เออ ปูใหญ่ เออ โอ้ปูหาทีท่าเสีย ปูใหญ่ปูฤาษีเนี่ยปูเฒ่าเนี่ย เป็นจังซั่น เอาให้พักยกให้เอาให้เคล็ดเลยเพราะไปยังล่างมันสิได้สมบูรณ์แบบ คันลงบ่เต็มบ่ได้คือสมัยตะกี้ปูนางลงเครื่องกลับมาบ้านไข่ กูเป็นยังคือไข่ <laughs> บ่ได้แท้เจ้าของเฮ็ดย่อยๆแยะเพราะเฮ็ดอีเดียวสวงวากนี่บัดนี้กรรมก็เบิดบัดนี้ กรรมเก่าที่เขามีที่เป็นห้องยังบ่เป็นอย่างนี้กรรมเราเนี่ย ห้องให้เบิดกรรมเบิดเวรคือบางคนอ้วกเห็นมั้ย บางคนเวลาสวดแล้วอ้วกอื้ออ้วกนะแม่นอย่างนี้ให้เบิดกรรมเบิดเวรซะก่อน คันอ้วกเบิดนะนั่งเบิดกรรมเบิดเวรแล้วบัดนี้ต่อไปสิบ่ได้ห้องนี่ ต่อไปก็สิทำไปแล้วแล้วนะปูเวลาปูสังเกตกันผู้ใดสังเกตเวลาปูสวดคือบ่คือกันแต่ละห้องแต่ละห้องก็สิมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นลงมา สวมปั๊บก็สวดให้ผู้นั้นห้องนั้นห้องนี้เฮ็ดให้นี้ไปนะคอยเก่งคอยไปเรื่อยๆ ธรรมมันเป็นธรรมฤาษีเด้อธรรมบรรลุ เป็นธรรมฤาษีเป็นธรรมฮ้อนเติบเด้อ ต้องควบคุมให้อยู่ออกควบคุมอารมณ์เจ้าของให้ได้ คือปูสมัยตะกี้คือปูเอาฟังเลยมาเอาไฟจูดหลาน <laughs> พอเศร้าแล้วมันนั่งเสียใจ ตีหลานด้วยกันนี่เห็นมั้ยตีอยู่ไหม มาสิลงค่อยๆเอาไปแห้งเจ้าของก็มาน้ำตาตก เพราะเป็นอย่าง ไม่ช่วยอะไรอยากตีลูกตีหลานเนี่ยแต่ว่าเวลาเขาอยู่เนี่ยมันเวลาทำเนี่ยอย่ามากวน โดยเฉพาะเวลาปู่ทำพิธีนี่ได้ยินเสียงหน่อยๆบ่ได้แต่ก่อนไม่ขึ้นสำนักเลยบ่ขึ้นตำหนักเลย เพราะเป็นอย่างเราไม่รู้ว่าในขณะที่เวลาเราทำนั้น เวลาทำมาหอนมาอีนี่ปูนาก็สั่นไล่ปอบไล่ผีไล่สางมาได้ก็จะอันผีเอ้ยออกซะเด้อ ออกซะ มันสิออกอยู่บ่ นี่ว่าออกซะ เคยมีปู่บอกดิปู่ใหญ่ดิเห็นได้เลยล่ะปู่นาคผีปอบเขาเขาซิมใส่หูอะไรเพิ่นว่า ซิมมาจากออกซะ โอ้ยพอเปิดแนวสอนลูกศิษย์ลูกนะ โอ้ยแต่สนั้นก็บ่มีคาถาแล้วเนาะพอโอ้ยนี่บ่เนี่ยสอนเขาแล้วนะ ออกซะเพิ่นว่า นี่นี่ละคาถาไล่ปอบเพิ่นว่านี่โอ้ยอีพ่อเอ้ยพอมาเรียนแล้วมันก็บ่หลายคำดอกพี่น้อง นะโรคภัยไข้เจ็บภรรยา ผีปอบเข้าผีปอบออกภรรยา ไล่ไปมันกระไดของมันเองนั่นแหละ คอยเห็นพัมไป สามคำเท่านั้นนะพระละยะ นะ กันหานาลีนะหา เรียนไปหลายๆสิหูจักดอก ผู้ลางคนมาเรียนน้ำปูบ่ถามในเถื่อดีฮะลังเถื่อ ปูได้บอกว่าสิแต่ว่าปูบ่เกินฉลาดนี่ ไปเรียนน้ำมีพอบุญจันทร์โพสาลีนี่เรียนน้ำมีพออะไรก็สร้าง คาถาจะได้ดีๆที่เพิ่นว่าเนี่ยปูสิเขียนจัดเลย เขียนไปแล้วก็ไปท่องเพิ่นว่าท่องว่าเออข้าก็เก่งเนาะอะไรแล้วเท่าเนี่ยไหนบอกจะเป็นจังซั่นเด้เฮาก็ต้องฉลาดในจังหน่อยเฮาจะเก่ง นะคันคือจังคนอายครูไม่รู้วิชาเลย มันสิฮู้ได้จังไหนนะพ่อกล้าถามเพิ่นพอเอ้ย คาถาอะไรบอกว่าจังไหนเนี่ย เก็บน้ำมนต์ให้เขาว่าจังไหนเนี่ย คาถาผูกแขนว่าจังไหนคันเป็นถ้ำแล้วว่าแต่อิติปิโสก็ได้คือจังลูกหลานเนี่ยมันเป็นถ้ำ จับขึ้น